แดดร้อนนะคะวันนี้แต่ลมก็พัดแรงพอจะช่วยให้รู้สึกเย็นได้บ้าง ฉันยืนอยู่ข้างแปลงดอกไม้ที่เต็มไปด้วยบีบาม ดอกไม้สีชมพูสดที่ดูเหมือนจะระเบิดออกเป็นเส้นๆรอบดอก สวยแปลกตาไปอีกแบบค่ะ เจ้าดอกนี้มีกลิ่นหอมอ่อนๆคล้ายมิ้นท์ค่ะ กลิ่นเขาจะลอยไปตามลม อาจเป็นเหตุผลที่มีผึ้งเยอะขนาดนี้ ทั้งผึ้งตัวอ้วน ผึ้งตัวเล็กๆ แมลงวันดอกไม้ก็มากันเพียบ บางตัวยุ่งอยู่กับการดูดน้ำหวาน บางตัวก็เหมือนกำลังบินเล่นเพลินๆไปดอกโน้นดอกนี้ เสียงปีกแมลงดังระรัวเบาๆอยู่รอบตัว เหมือนมีวงออเคสตราเล็กๆอยู่ในสวนค่ะ ฉันอยากเดินเข้าไปใกล้ๆกว่านี้ แต่พื้นข้างล่างเต็มไปด้วยต้นดอกไม้ต้นเล็กๆที่เพิ่งขึ้นใหม่ เลยได้ยืนถ่ายอยู่แค่2มุมเท่านั้นค่ะ แต่ถึงจะเป็นมุมที่จำกัด ก็ยังรู้สึกได้ถึงชีวิตที่คึกคักตรงหน้า บีบามเป็นพืชในวงมินนะคะ ปลูกง่าย ชอบแดดจัด และออกดอกเก่ง ยังมีคุณสมบัติดึงดูดแมลงผสมเกสรแบบสุดๆ เหมาะมากสำหรับคนที่อยากให้สวนมีชีวิตชีวาแบบธรรมชาติ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ มีใครเคยเห็นดอกไม้หน้าตาแบบนี้มาก่อนหรือเปล่า หรือมีดอกไม้ที่ผึ้งชอบมาเยี่ยมในสวนของตัวเองบ้างไหม มาเล่าให้กันฟังหน่อยนะคะ